หม่ำ จ๊กมกประกาศขายที่ดินราคา สิบเก้า ล้านบาทจะเอาเงินไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงราย คลิป ทำเอาชาวเน็ตถึงกับกดเครื่องคิดเลขแบบรัวๆเมื่อตลกชื่อดังอย่างหม่ำ จ๊กมกประกาศขายที่ดินผ่านป้ายประกาศซึ่งมีข้อความเขียนว่าหม่ำขายที่ดินซอยวัดพระเงิน แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตรวตรวละ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถมฟรีโอนฟรีดอกจันดอกจันดอกจันจะไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงรายดอกจันดอกจันดอกจันติดต่อศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า สาม เก้า สาม เก้าห้ามต่อกูไม่ขายพร้อมแคปชั่นว่าขายจริงๆค่ะและในคลิปหม่ำยังบอกอีกว่าผมขายที่ดินครับแปดร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวาอยู่ที่ซอยวัดพระเงินตรงบางใหญ่ตรงบางม่วงที่ติดคลองนะครับที่ติดคลองแปดร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวาตาราวา ละเท่านี้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถมฟรีโอนฟรีกำลังถมอยู่นี่แหละจุดประสงค์ชี้ไปที่ข้อความดอกจันดอกจันดอกจันจะไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงรายดอกจันดอกจันดอกจันใครอยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร น้ำท่วมที่เชียงรายส่งตังไปก็ไม่ได้ใช่ไหมใช่น้ำมันท่วมมันต้องซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ให้มันสูงขึ้นน้ำจะได้ไม่ท่วมทำท่าร้องไห้ หลังจากที่ชาวเน็ตเห็นคลิปดังกล่าวก็รีบคำนวณว่าที่ดินที่หม่ำจะขายนั้นคือราคาเท่าไหร่และก็ทำเอาทุกคนตกใจแทบช็อกเมื่อที่ดินสองไร่เศษมีราคาสูงถึง สิบเก้าล้านสามแสนบาทเลยทีเดียว บอกเลยว่าราคาไม่ธรรมดาจริงๆเพชรไทยวงคำเหลาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยแปด ที่ตำบลหนองคูอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธร เป็นบุตรวงคำเหลาและจันวงคำเหลามีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนเป็นบุตรคนกลางมีน้องสาวซึ่งเป็นอดีตนักแสดงตลกแววจกเพชรไทยออกจากบ้านตั้งแต่อายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีมาทำงานอยู่กับวงดนตรีลูกทุ่งของสดใสรุ่งโพทองเป็นวงแรกโดยเริ่มทำงานในตำแหน่งคอนวอยเด็กยกของก่อนจะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นหางเครื่องและตลกตามลำดับ หลังจากนั้นเพชรไทยได้ย้ายไปทำงานกับวงดนตรีลูกทุ่งหลายวง เช่น เกรียงไกรกรุงสยาม โชคชัยโชคอนันต์ สรินทรานิยากร และสุพรรณสันติชา หลังจากนั้นเขาได้ตัดสินใจรวมตัวกับเพื่อนศิลปินตลกตั้งตลกคณะก้าวยอดขึ้นก่อนที่ในที่สุดจะได้รับการชักชวนให้มาเล่นตลกในคณะเทพโพงามทำให้เขาแสดงตลกร่วมกับคณะเทพโพงามในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยใช้ชื่อคณะนั้นว่าหม่ำสปาเกตตี้ภายหลังจึงเปลี่ยนชื่อเป็นหม่ำ จ๊กมกโดยรับหน้าที่เป็นตัวประกอบรับมุกในคณะของเทพโพงามจนเขาเริ่มดังเป็นที่รู้จักเทพโพงามเห็นถึงโอกาสของเขาที่จะโด่งดังขึ้นในอนาคตจึงแนะนำให้เขาออกจากคณะเพื่อไปตั้งคณะตลกเป็นของตนเองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพชรไทยได้ออกไปตั้งคณะชื่อว่าคณะหม่ำ จ๊กมกโดยมีสมาชิกคนสำคัญเช่นจาตุรงค์มกจกหยองลูกหยีแววจกมกเป๋อจกมกเท่งเถิดเทิงโหน่งชะชะช่าเป็นต้นปัจจุบันเพชรไทยเป็นเจ้าของบริษัทบั้งไฟฟิล์มจำกัดผลิตภาพยนตร์ได้แก่ ภาพยนตร์เรื่องบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมและแหยมยโสธรที่ทำรายได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทและเป็นเจ้าของบริษัทบั้งไฟสตูดิโอจำกัดผลิตรายการโทรทัศน์ได้แก่รายการบิ๊กหม่ำและละครแฟคทอรี่ที่รักพร้อมกับยังรับงานแสดงอยู่และทำธุรกิจร้านอาหารอีสานแต่ได้เลิกกิจการไปแล้วและได้ทำค่ายเพลงอยู่ในปัจจุบันนี้คือค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด